กัน
ค่ะค่ะ
ก็ปีนกันเข้ามา
เออต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ
ปีนกันเข้ามา
ในยุคสมัยก่อน
สมัยก่อนคือเด็กเป็น
เขายังไม่รู้ไม่ได้ซื้ออาหารมา มันจะคันอะไรขนาดนั้น สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ที่อยู่ชลบุรีนะคะ แล้วก็ทุกอย่างในนี้นะคะ ก็คือเจ้าของจะเป็นเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณ แล้วก็ ทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาจะทำมาจากไม้ ไม้จริงอย่างเหมือนตรงนี้ ที่อยู่ตรง ทะเลเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงด้วยอันนี้ให้แม่เล่าอดีตให้ฟังนะคะ ว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่มาเจอที่นี่ได้อย่างไร ตอนนั้นเมย์ไม่เกิดแม่อยู่ในท้อง เอ้ยเมย์อยู่ในท้องแม่
อยู่อยู่ในท้องท้องเจ้าเมย์สี่เดือน
อืม
มาเที่ยวกับเพื่อน มันจะเป็นรีสอร์ทอยู่ข้างหน้าตรงกลางกลางซอย
อืม
ชื่อซันไลท์ซันไลท์อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
จ้ะ
ก็มองจาก จากที่รีสอร์ทมามาฝั่งเนี้ย
อืม
มันก็มืดแล้ว ก็เห็นยอดปราสาทเนี่ย เป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่ม
อืมปราสาทนี้นะคะ
ตอนนั้น ใจอ่ะ ใจก็คิดถึงหนังผี หนังผีแดร็กคูล่าว่าเฮ้ยทำไมคือแถวนี้มันจะเป็นป่าหมดเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยทำไมใครใครอ่ะที่มาทำปราสาท อะไรอยู่ในนี้
อืม จ้ะ
คือคิดว่าต้องเป็นเจ้าหรือเป็นไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ
อืม
อยากรู้ก็เลยมากันกับพ่อเจ้าเมย์เนี่ยหลายๆคนกับเพื่อนๆ
อืม
ก็มาก็จะมาเห็นเนี่ยกำแพงขาวๆล้อมๆเนี่ยแต่ข้างหน้าเขาเป็นขาวๆเหมือนกัน
ตรงนั้นนะคะ ค่ะค่ะ
ก็ปีนกันเข้ามา
เออต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ
ปีนกันเข้ามา
ในยุคสมัยก่อน
สมัยก่อนคือเด็กเป็นวัยรุ่นเราไม่รู้ว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วมันก็ไม่มีป้ายบอกอะไร
เขายังไม่รู้ อืม อืมเพราะว่ากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนั้น
เรา ใช่เขากำลังก่อสร้างอยู่เขาก็มีล้อมรั้วล้อมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> วีรกรรมวีรกรรม
ก็ก็ปีนปีนเข้ามาก็หล่นตุ๊บมาดีว่าเจ้าเมย์อยู่ในท้องไม่เป็นไรพอดีมันมีกองแบบเหมือนกองทรายอะไรอย่างเงี้ยก็ลงมาตุ๊บก็เดินเข้ามาเลยก็เห็นแต่มีเศษกองไม้กองอะไร
อืม อืม อืม
เห็นว่าคือมันเรารู้ว่าเขาเป็นที่ก่อสร้างแต่ตอนนั้นในใจก็ยังคิดว่า
ดู อ่า
เฮ้ยมันต้องเป็นปราสาทผี <laughs> ปราสาทแดร็กคูล่า
<laughs> นั่นเลยค่ะคือที่มานะคะที่แม่พาเมย์มาที่นี่เพราะว่า แม่แม่เคยมาตอนเด็กนั่นเองก็เลยเออมาดูซะหน่อย
แต่แอบเขาเข้ามานะแอบแบบไม่ดี
แอบเขาเข้ามาซึ่งมันไม่ดีนะคะ ตอนนี้ค่าตั๋วก็จะอยู่ที่ อ่าผู้ใหญ่นะคะท่านละห้าร้อยบาทเนาะสามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะ อย่างของเมย์วันนี้เมย์ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากก็เลยไม่ได้ใส่ขายาวมาเขาก็จะมีผ้าให้เช่านะคะ อยู่ที่ราคาผืนละสองร้อยนะคะยังไงใครว่างก็แวะมา เดี๋ยวเมย์จะพาไปชมค่ะ หนูเป็นม้าลายเหรอจ๊ะเว้ย มาคันอะไรตรงนี้จ๊ะหนูจ๊ะ เฮ้ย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 เราเพื่อนกันนะน้องด่าง เป็นม้าลายหรือเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
มันมาเลย
ฮะ มีคางแพะด้วย หิวเหรอ เพื่อนมาอีกตัวแล้ว ว่าไงจ๊ะหนูระวังตกจากที่สูงนะจ๊ะ ฮะ ไม่มีไม่ได้ซื้ออาหารมามันจะคันอะไรขนาดนั้น มาโอ้ยมีไก่ นี่นี่นี่ มานี่แล้ว